สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริดาเจริญผา หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าหก รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่สามสามสามศูนย์สี่ห้า ค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงข้อควรระวังหรือว่าการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อเวลานักท่องเที่ยวนะคะ ไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งเอ่อบางสถานที่นะคะ เขาก็จะมีกฎระเบียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามจับแตะหรือว่าต้องสิ่งของภายในสถานที่นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เกิดเอ่อการกระทบกระเทือนหรือว่าอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะได้ได้รับบาดเจ็บค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของเอ่อการรักษาความปลอดภัยในด้านอื่นๆของตัวนักท่องเที่ยวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อตังของนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าส่วนอื่นๆค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้ยกตัวอย่างนะคะในการเอ่อระมัดระวังนะคะ หรือว่าการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวมาให้ดูในคลิปกันด้วยนะคะค่ะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะไปถ่ายรูปดีกว่า
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเอากล้องมาเข้าไปเลย
โอ้ยขอโทษนะคะทุกท่านคือตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเขตอันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปอาจจะเกิดเหตุตกใส่ได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ไปไปตรงอื่นกัน
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนะคะก็จะเป็นคลิปนะคะที่เป็นการแสดงตัวอย่างนะคะ เมื่อนักท่องเที่ยวนะคะ ไปอยู่ในสถานที่ต่างๆค่ะ ก็ถือว่าเอ่อเป็นคลิปนะคะที่เอ่อสอนนะคะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าเอ่อระมัดระวังความปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ